เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พี่วัวช้างม้าวัวควายนะฮะเอ้ยไม่ใช่มีสิงโต มีช้าง แล้วก็มีควายมีวัวนะครับกำลังจะไปเดินเล่นนะครับ นี่ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดนะครับ นี่ไปไปเลยไปเลยนี่นี่พี่อันนี้พี่ช้างนะครับ
ได้เลย มาหัก
พี่ช้างงาหักหนึ่งอัน
มาหัก
เห็นไหมอ่ะไปไปเดิน
มา
เราจะ
เดินไป
หัก
ไปไหนเนี่ย
หาเพื่อนนะครับ อันนี้
มาหัก
อันนี้พี่ควายอ่ะไป
มาหัก
อันนี้สิงโต อ่ะไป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 
ปลาปลามามันหัก
อ๋อหมามันหักไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวซ่อมเอา อ่า โอ้มีสัตว์มากมายเลยเนี่ย ดูสิ
สิง
ดูสิ มีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอ้โห มีตัวไดโนเสาร์ด้วย ดูสิ โอ้โห มีงูด้วย เห็นไหม มีงู นี่มีหมีด้วยนะครับ มีไดโนเสาร์ตัวนี้ อันนี้พันธุ์ไทแรนโนซอรัสนะครับอื้อหือไหนมีตัวอะไรอีก โอ้ย ตัวนี้ตัวดุร้ายใช่ไหม
ก็อย่างหน้าตรงนี้ไม่ได้ยิ้ม
อืมแล้วแล้ว แล้วอันนี้อะไรครับ
ป๊าป๊าอยากหน้าตรงนี้ไม่ได้ยิ้ม
อ๋อครับ อ่า ดูแล้วเรามีรถแมคโครด้วย
ตักทรายหน่อยสิ
ไปมา เรามาสร้าง เรามาสร้างภูเขากันมา
ป้า
อืม
มาดูน้ำแล้วดูดิหน้าน้ำอ๋อน้ำอยู่ในน้ำโอ้น้ำอยู่ในน้ำนี่นะ
อืม โอ้ยนู่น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 ดูนู่นน่ะ
ไหน
ดูรถอยู่ในน้ำนั่นน่ะ
อ๋อ
อ่ะ
เฮ้ย
มีสอง
โอ้แม่งู
ดูงูเลื้อย
แล้ว
อ่ะดูงูงูไปหาซิงูไปหาซิ
ในน้ำ
อ่ะ
งูน้ำ
ชิต้างูมา
งูมาแล้ว
งู
อ่าโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็
เอางูฝังเลย
ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ โอเค bye bye เลย bye bye จีจ้า bye bye
ฝากเพื่อนๆ
อ่า
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกีตาร์ด้วยจ้าบ๊ายบาย
อ่า bye bye.